โปรดทราบค่ะท่านผู้โดยสารที่ยืนชิดขอบในชานชาลาทางที่ 3 เพื่อความปลอดภัยของท่าน กรุณาถอยห่างจากเส้นปลอดภัยสีขาวด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ที่นี่สถานีชุมทาง Hatyai ที่นี่สถานีชุมทาง Hatyai ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์ที่จะลงที่สถานีชุมทาง Hatyai ก่อนที่ท่านจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะสำหรับขบวนรถที่เข้าเทียบในชานชาลาทางที่ 3 เป็นขบวนรถโดยสารธรรมดาขบวนที่ 452 เดินทางรับส่งผู้โดยสารจากสถานี นครศรีธรรมราชปลายทางสถานียะลาค่ะท่านผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วกรุณานำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นขบวนรถและจัดหาที่นั่งให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะขอบคุณค่ะ โปรดทราบค่ะเพื่อความปลอดภัยของท่านผู้โดยสารทางออกของสถานีอยู่ทางด้านใต้ค่ะขอบคุณค่ะ